จิ้มมาแบบไปตอบไปตอบนี่ค่ะว่าพี่น้องกันจริงไหมถึงเราสามคนพี่น้องกันใช่ครับเราเป็นพี่น้องกันสามคน
ได้ครับ
เราเป็นพี่น้องกันไหมเรามาดิ
มาเร็วมาเร็ว
ไม่เราจิ้มเราก็ต้องมาตอบ
อ๋อเหรอ
ใช่เราเป็นพี่น้องกันไหมเราเป็นพี่น้องกันใช่พี่น้องกัน
พี่น้องกันครับนิวเป็นน้องคนเล็กครับ
เออเป็นน้องคนเล็กสุดกว่าส่วนเราล่ะ
ถ้าเป็นพ่อก็ได้ครับ
ไม่อยากใส่แล้วอ่ะ
ไปเปลี่ยน
ถือไปก่อน
พี่น้องกันไม่พี่น้องไม่รู้เรียกว่าเธอไปแล้วเมื่อกี้
อ่ะ
ไอ้ยะ
ให้ใส่หมวก
เฮ้ยใครเรียกว่าเธออะ
เปล่าไม่มีใครเรียกทั้งนั้น
นี่เขาถามว่าคนที่ชอบกับคนที่ใช่เลือกอะไรคะ
เรื่องอะไรฮะ
คนที่ชอบในอะไรที่ใช่
อ่ะ
โกงไหมปะคือแบบ
ไม่ได้
จริงเหรอ
คนที่ชอบหรือคนที่ใช่
ไม่ได้คนที่ชอบหรือคนที่ใช่
อ่ะเราเลือกอะไร
เลือกคนที่ใช่ครับ
จริงเหรอ
อืม
พี่นิวอะ
ไม่เกี่ยวถามของคน
ทำไมเลือกคนที่ใช่อะ
นะ
อ้าว
แล้วรู้ได้ไงว่าใช่อะ มันก็ต้องลองคบหรือแบบรู้จักกันก่อนปะ
เห็นแล้วมันใช่เลย
อืมเห็นแล้วมันใช่
ถูกใจใช่เลย
ใช่
น้องแซนต้าชอบกระตุยดูพี่นอกกันค่ะ
ชอบกระต่ายมากกว่าครับ
เออ
เพราะอะไรอ่ะ
เอาหยอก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 
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะเอิร์ธก็คือกระต่ายไงฮะ
นี่ไงอันนี้ก็น้องกระต่ายอันนี้หรือน้องเป็นแมวน้ำอ่ะน้องแมวน้ำที่หน้ากระต่าย
น้องแมวน้ำที่ใส่หูกระต่าย เตอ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 
สรุปมีเป้าอะไรไม่รู้อ่ะเมื่อกี้ แนะนำเพลง ช่วงนี้
ช่วงนี้ฟังเพลงรายการ
อืม
โทษ เจ็บปะ
หมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
อืม
กินแล้วเอาเนื้อเหมือนเด็กเลยอะ
แนะนำเพลงเอาเพลงอะไร
ช่วงนี้ชอบโคตรพิเศษพอดี
อืมเหมือนกัน
ร้องไงอ่ะ
เนาะ
ไม่เอา อ่ะเรา
ไม่เอาอ่ะ
เอ้า
เอา
อยากสารภาพอยู่นะไม่ใช่เหรอ
ร้อง อืม
อืม
ร้องเลย
ไม่ต้องพูดว่าอะไร
สรุปนี้เปาอนุมัติยังพี่เอิร์ธ
โอ้ หมีหายไปในกลีบเมฆ
มีอยู่นี่
หมีเราเลยอ่ะหมีเรา
มีตื่นยังไม่รู้อ่ะ
นี่ไงหมีน่ารักแต่บ้านนี้เขาหน้าจีนจริงๆนะก็คือพ่อก็หน้าจีนเขาเรียกว่าปลาก็หน้าจีน
มีอยู่นี่ อืม
หมีก็หน้าจีนลูกก็หน้าจีน เลย ถูกต้องแบบสำหรับถูกต้องอ่ะแบบเหมือน แต่นิสัยพ่อกับลูกก็คือเหมือนกันเลยนะเหมือนกันแบบเหมือนแกะกันมาแบบเหมือนมาก
ชอบพี่แซนต้องทำยังไงครับ
ทำไงนะ
ทำไงอ่ะ
ทำไงอ่ะ
ทำไงดี ทำไงเอ่ย
ชอบก็จีบเลยปะ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ชอบก็จีบปะ
ชอบกระจีบเลยชอบกระจีบเลยเซ่
ชุบ
แล้วหมาป่ากับซานต้าเลือกอะไรครับพี่เอิร์ธ
ไอ้ยะ
อันน่า
ไอ้ยะเรียกอะไร
เลือกยากหมดเลยอันเนี้ย <laughs> หมาป่ามา
เลือกอะไรเลือกอะไรดีอะ เลือกน้องเลือกน้อง น่ารักน่ารัก
อ๋อโอเค
หนูเรียกพ่อซานต้ากับแม่เอิร์ธได้ไหม ตอบสิหนูเรียกพ่อซานต้ากับแม่เอิร์ธได้ไหมครับ
ได้ไหมครับ
เราเป็นพี่น้องกันไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่เราไม่น้องกัน
เออ สองคนคิดว่าใครน่ารักกว่ากันครัช
สองคนคิดว่าใครน่ารัก ใครน่ารักกว่ากัน
หน้าเราคล้ายกันอยู่เนาะไม่คล้ายหรอ
น่ารักเท่ากันแล้วกัน
แต่ว่าแบบเซ็งอะดูดีหน้ามาดูหน้ามาเอิร์ธหน้ามาก็คือแบบเหมือนเห็ดอะ มันคือแบบ ไป กลับปิดไลฟ์ไม่คุยด้วยละ
ไม่เหมือนเห็ดจริง
จริงมันเหมือนเห็ดแบบเหมือนเห็ด
แนะนำลิฟ แนะนำลิฟหน่อยค่ะ
แนะนำรีบหน่อยค่ะนี่พกติดตัวอยู่แป๊บนึง นี่อันนี้ใช้ดีจริง ปากมา นี่ ใช้ดีไหม ทาทั้งวันอันนี้ปัง จริง
มันทาเหมือนไม่เต็มใจทา
ดีอาดีอาดีอา
แบบ
เป็นคนทำเทๆอ่ะ
เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะ
พี่เอิร์ธ5 ขวบหรือพี่เอิร์ธ5 คน
ไม่ค่ะไม่
มันทำไมอ่ะมันนี่คืออะไร
ค่ะไม่ พี่โอ๊ตเลือกพี่โอ๊ต5 ขวบหรือพี่เอิร์ธ5 คน
โอ้ยคนเดียวก็เครียดแล้วอ่ะ
เลือกพี่เอิร์ธ
อ้าว
เออจริง
แล้ว5 ขวบอีกกูเครียด
ไหนวันนั้นเลือก5 คนไง
อยากได้5 ขวบแล้วอ่ะเปลี่ยน
ไหนวันนั้นบอก5 คน
ขอแบบ5 ขวบแบบคิคุอโนเนะ
ไหนวันนั้น 5 คนไม่คุยละ คุยรู้ได้ไง5 ขวบขวบเดียวก็ตัดปากตัวเองมานะรู้ยัง เนี่ย
เฮ้ยทุก
พี่เคยบอกไปว่าตรงปากเคยโดนตัด
อันนี้ทุกคนสงสัย
ชื่อซานต้าหรือแซนต้าชื่อแซนต้าครับสระแอ
Santa Claus is coming
ครับ yes sir
to town.
แซนต้า
Yeah, Santa.
จัดไป
เจ็บ
<laughs>
บ้า แบบ
คุณจะไปอินเดียไหม
ไปอินเดียไหม
แทนตัวเองอุ้ยเขามีคนถามเยอะจริงๆนะ
ชอบอันนี้ คิด ถ้าบุญเปรมเป็นป้ากับมีแล้วคิดเป็นใครในความสัมพันธ์นี้ครับ
ถ้าผมเป็นอะไรนะ
เป็นป้ากับมีแล้วคิดเป็นใครในความสัมพันธ์นี้ครับ
ผมอะครับ
ครับ
ผมเป็นเพื่อนบ้านนะครับ
ไอเป็นคุณลุงข้างบ้านเหรอ
เออ
เอ้ยไม่เราเป็นเด็กน้อยเราเป็นเด็กน้อย
เป็นคุณป้าเป็น
เราเป็นเด็กน้อยเราเป็นเด็กน้อย
เราเป็นเด็กน้อย
คุณป้าข้างบ้าน
เราเป็นเด็กน้อยข้างบ้าน
ที่มีคุณลุง
ที่มีคุณลุง
อึม
อืม
คือ
อึม อ่ะอึม
อืม
อ่ะอึม อึม อึมแปลว่าอะไร อ่ะอึมไง
เออ
คืออะไรวะ อ่ะอึมทุกคนรู้จักอ่ะอึมไหมครับ
ใครไม่ใส่ใจคุณป้าข้างบ้านใส่ใจเสมอ
เขาบอกเหรอ
โอ้ยถือเมื่อยแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
เมื่อยแล้วถือ
ไม่จิ้มหรอกมา
จิ้มเลย
มา
น้องแซนแซนมาจิ้มเดี๋ยวแซน
เซเว่นเหรอ พาใครเลยใครเอาอะไรเซเว่นไหม
อยากได้ชาเขียวอ่ะโออิชิ
ชาเขียว
เขาอยากนอนอ่ะ
สีเขียว
โออิชิฝา
ใครอยากเป็นขอนอน
ฝาเขียวครับ
เขียว
โอ้ยนอนขอบนี้คือดีอ่ะ สนุกดีนะเนี่ยเอาจริงๆ
ทำไมถึงคิดกันว่าถึง
แล้วไปจิ้มทำไมเล่า
เอาเปลี่ยน คำถามนี้เราจะไม่ตอบ
เฮ้ยนี่ ถามคุณนิว
คุณนิวฮะอะไรฮะ
มีอันนี้ จิ้มไหม
ไหน
หนูตั้งตารอเลย
เอิร์ธแซนต้าจะมีซีรีส์คู่กันไหมคะพี่นิว <laughs> ดูหน้ามัน <laughs> ดูหน้ามันสองคน ไม่รู้ยังไม่รู้ เพราะว่าหนึ่งคือเชือกป่านไม่ทำและสองคือโควิด ไม่รู้จะทำยังไง กับเราดูกระแสอยู่ถ้าเกิดกระแสดีก็อาจจะหาซีรีส์เล่นนะ
สาธุบุญค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
แต่ก่อนอื่นถ้าจะทำซีรีส์ก็ต้องหาเงินเปิดกล่องซีรีส์เพราะฉะนั้นฝากมาอุดหนุนร้านวาร์ปข้างล่างด้วยนะ
สาธุด้วยนะคะ
ขายของ
ฝากด้วยนะ
แต่เหลือ10แล้วทุกคนเราต้องรวม คำถามแล้วแหละ
มาต่อดีกว่า
มา ไปลุย
อันไหนดี
มันต้องอยู่ข้างบนหรอปะ
อืม
โอ้ อ้วนแล้วน่ะ
ทำไมล่ะอ้วน
อยากสารภาพอยู่นะ
แต่ต้องพูดว่าอะไร
เฮ้ยพูดเหนือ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 
อู้เหนือหน่อย
อู้เหนือ
อู้เหนือ
เอาบอกว่า
เอาไหนดี
พี่เอิร์ธนะฮะขนาด
แม่
เอาไปออกเหรอ
แม่ออกดิ
เอางั้นเอาพูดดิ
อะไรนะพี่เอิร์ธ
พี่เอิร์ธนะฮะ
พี่เอิร์ธ
นะฮะขนาด
น่าฮักขนาด
เอ้ยสำเนียงได้สำเนียงได้
ได้อะพี่เอิร์ธ
พี่เอิร์ธ
พี่เอิร์ธน่า
นะฮะขนาด เอ้ยสำเนียงได้สำเนียงได้วะ
ขนาดเจ้า
หน้าขนาดเจ้า ลองอีกคำหนึ่งแบบบอกแฟนคลับแบบเปิ้ลฮักตัวเนอร์
เปิ้ลเปิ้ลฮักตัวเนอร์
เอ้ยได้เปิ้ลฮักตัวเนอร์
เปิ้ลเปิ้ลฮักตัวเนอร์
เออโอเคโอเค
ไม่เอาไม่เล่นดีกว่า
แต่ถ้าอะไร รู้เลยว่าจะเล่นอะไร เอานี้ไหม เอาเออเดี๋ยว พี่ยอดอยู่ไหมครับพูดถึงกลับหมดแล้วครับผม เมื่อกี้พี่บุญเข้ามา อยากให้เรียกพี่นิวว่าพ่อพร้อมกันค่ะมาพร้อม1 2 3เรียกพ่อเรียก